กราบสวัสดีพี่น้องชาว biker ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมโฟกในช่อง KapokBike Channel อีกเช่นเคยนะครับผม ย่อสำหรับวันนี้นะครับก็อาจจะไม่ได้ใช้ กล้องจากหมวกถ่ายสักเท่าไหร่นะเพราะต้องประหยัดแบตกล้องไว้ตอนขับนะครับผม ก็เลยอาจจะใช้กล้องโทรศัพท์ภาพอาจจะไม่ชัดหรือสั่นยังไงก็กราบขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ทริปแรกของเจ้าก้อนถ่านนะครับผม กับทีมงานสายเดินทางนะฮะ ก็เช้าๆนะครับมาแต่เช้าเลย น่าจะ20ได้อยู่มั้งผมลองเดินดูก่อน โอ้20กว่าลำได้อยู่นะเห็นพี่เขาบอกว่า26ลำ นู่นก็ถ่ายรูปกันเลยนะ ก็เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวน้ำตกกันนะครับผม ก็ ขอตัวไปพักผ่อนเข้าห้องน้ำห้องท่าก่อนนะครับเพราะว่าผมเพิ่งมาถึงด้วยนะครับถึงเป็นคันสุดท้ายเลยนะเพิ่งตื่นนะครับคนอื่นเขาตื่นกันตี 4นะฮะเรารอ6 โมงเพิ่งออกจากห้องนะครับผม โอเคไป ได้ยินแว่วๆยืนพื้นเท่าไหร่นะ ถ้าเกิน120อ่ะ
ไม่มี150นะไม่เกิน120อยู่แล้ว ไม่ได้เอาตัวใหญ่นะ
ถ้าเกิน120ซ่อมพี่ป้อมนะ
เดี๋ยวเราก็รูปรวมเราก็ไปถ่ายหน้าเขื่อนเนาะ
ครับผมได้
ไปงั้นอ่ะ
โอเคออกเดินทางไปกัน เดี๋ยวได้เวลาเดินทางนะครับผม เดี๋ยวทริปนี้ พี่ป้อมก็บอกนะครับว่า ยืนพื้นไม่เกิน120นะ เดี๋ยวเราจะลองมาขับตามกันดูนะครับว่าจะ เกิน120หรือเปล่า ตอนนี้ก็ <laughs> ตอนนี้ยืนพื้นอยู่100แล้วนะ เอาแล้วเอาแล้วเติมคันเร่งกันแล้ว อ้าวอ้าวไหนบอกไม่เกิน120นี่103แล้ว ไม่ แปลกแปลก ท่อเรามันหลอกหรือเปล่า อย่านะ รถผมไม่แรง อ้าวโอเคโอเคยังอยู่หลักไม่เกิน120นะ ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีนะอากาศก็กำลัง มีแดดอ่อนๆนะครับ ลมเย็นๆแดดอ่อนๆนะถือว่ากำลังโอเคเลยโอ้ยสู่7:30ไปแล้ว ไหนบอกว่า120สู่7:30กับ650ไปลิฟต์เลย อะไรครับเนี่ยสู่7:30 เฮ้ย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 แซงพี่ละคันเลย เฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นเย็น เฮ้ย ได้บอกไม่เกิน120ไปแล้ว เขาทิ้งเราไปแล้ว แล้วบอกไม่เกิน120อ๋อซื้อ7 ครึ่งซื้อ7 ครึ่ง เอ้ยสีน้ำเงินชมพูมันก็หวานน่ารักดีไปอีกแบบนะ ปาด ข้างหน้าทิ้งห่างแล้วแล้วบอกไม่เกิน120ลูกเพี้ย ลูกเพี้ยบอกไม่เกิน120ไม่ใช่เหรอลูกเพี้ย104แล้วลูกพี่ไม่เกิน120 104แล้ว <laughs> เอามันเป็นบางจังหวะนะเอามันเป็นบางจังหวะถือว่าโอเคโอเคยังไม่ได้หลอก ถือว่าไม่ได้ยืนพื้น104เหมือนจะมีการเปลี่ยนแผนนิดหน่อยนะเหมือนจะมาถ่ายรูปที่เขื่อนตั้งแต่เช้าเลยนะครับ เพราะว่ากลัวว่าตอนเย็นรถจะเยอะนะ เราเลยเข้ามาที่เขื่อนขุนด่านนะครับตั้งแต่รอบเช้ากันเลยเพื่อมาถ่ายรูปนะจ๊ะ ก็ตอนนี้อยู่ในระหว่างจุดคัดกรองนะครับ แม่ซู7 ครึ่งนี่มันสวยจริงๆแถมตัดชมพูด้วย ชอบตรงที่เอาไดโนเสาร์มาห้อยไว้นะ <laughs> ก็พอผ่านจุดคัดกรองมาแล้วเราก็มาถึงสถานที่ถ่ายรูปนะครับ เป็นการถ่ายรูปรวมของพี่กลุ่มสายเดินทางนะ เราก็อาศัยตีเนียนถ่ายเขาไปด้วยนะครับ เพราะเรามันสายหื่น <laughs> โอ้โหหลุม แม่ โค้งน่าเล่นดีไป อ่ะเลือกเลยครับเลือกเลย ก็เราจะขับไปดูพี่ๆเขาตั้งแถวถ่ายรูปกันนะ ป๊าด เดี๋ยวให้ดูจำนวนประชากรของรถที่เยอะแยะเต็มไปหมด โอ้โหเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ รถก็มีตั้งแต่ริมนู้นนะครับ จนออกไปนู่นจนรถที่ยังอยู่ข้างนอกแล้วก็มี Z900 เอ้ยหรือเปล่า คันหนึ่งนะ โอเค ค่อนข้างเยอะพอสมควร หรือเปล่า อ่ะน่าจะหมดสักแค่นี้นะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าแถวกับเขานะครับผมเพื่อไปหามุมถ่ายรูป ก่อนจะไปเล่นน้ำนะ มีการเปลี่ยนแผนนิดหน่อยนะครับเพราะเรากลัวว่า ตอนเย็น จะ คนจะเยอะนะ ตอนเย็นคนเยอะแล้วมันจะ เข้ามารวมตัวถ่ายรูปค่อนข้างลำบากนะครับ ก็เลยอ่ะไม่เป็นไรเอาแบบนี้ไปก่อนแล้วกัน เราอยากเข้ามั่งอ่ะ ขอบคุณครับ ขอช่องเล็กๆให้รถน้อยๆเข้าสักคันนะครับ ขอบคุณจ้า ฟิว ได้จอดสักทีนะครับ เราก็จะมาดูเขาถ่ายรูปนะ โอ้โหดูสภาพ ยาวมาก โอ้โห เยอะกว่าที่คิดเยอะกว่าที่คิดพอจอดแล้วแบบเยอะมาก เดี๋ยวให้ดูมุมกว้างๆมุมกว้างๆเพื่อแบบ นะเอาไปโฟกัสนะครับผม โอ้โห ก็รอพี่เขาถ่ายรูปสวยๆกันสักรูปนะครับก่อนจะไปเล่นน้ำตกกัน ไป
A few moments later.
หลังจากเราถ่ายรูปที่เขื่อนกันเสร็จนะครับตอนนี้เราก็มาถึง สวนคุณเล็กนะครับสถานที่เล่นน้ำนะ เส้นทางขาเข้านี่ค่อนข้าง <laughs> แรนรี่นิดนึงนะครับ เข้ามานี่ก็ ทุลักทุเลนิดนึงนะ โอ้โห สั่นสะเทือนไปหมด เรื่อนรั่น ตั้งแต่ช่วงล่างยันศีรษะ แต่บรรยากาศขับเข้ามาก็โอเคแล้วนะ ป่าเขียวสองข้างทางเลย ได้เวลาหาที่จอด ยังไงเดี๋ยวพวกผมขอหาที่จอดรถกันก่อนนะครับผม เดี๋ยวแยกย้ายหาที่นั่งเล่นน้ำดูน้ำดิ โอ้ยเด็กน้อยเล่นเป็ด เอ้ยสุดยอดไอ้หนูเล่นเป็ดด้วย โธ่ เดี๋ยวผมขออนุญาตหาที่จอดรถกันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันไป
A few moments later.
จบไปเป็นที่เรียบร้อยนี่ครับสำหรับ one day trip สั้นๆในการไปแช่น้ำนะครับผม ก็ถือว่า สนุกมากนะครับ ได้นานๆทีได้ออกมาเที่ยวนะ น่าจะเป็นทริปแรกแล้วก็อาจจะนะใช้คำว่าอาจจะเป็นทริปสุดท้ายหรือเปล่าสำหรับปีนี้ เพราะว่า น้ำมันแพงเหลือเกินนะ ก็กว่าจะได้ไปทริปอีกทีก็น่าจะรอน้ำมันลงเลยนะครับผม ยังไงก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรหรือผมจะทำอะไรก็รอติดตามกันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย